ตอนนี้เวลา 10:02 ไปกันต่อ
เข้ามาเลยก็ คือน้ำส้ม10 บาทมีตังอยู่8 บาท
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่นิพายรอกิน
และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่วัดแขกหรือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดพระศรีมหาอุมาเทวีนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ถวายการบูชา พระแม่มารีอัมมัน ซึ่งเป็นร่างอวตารของพระแม่อุมาเทวี โดยมีหลักฐานปรากฏมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นับว่าเป็นเทวสถานที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยทีเดียว และผู้ที่มาสักการะวัดแขกสีลมมีทั้งคนอินเดียที่นับถือศาสนาพราหมณ์อินดู รวมไปถึงคนไทยแวะเวียนมาเสมอไม่ขาดสาย ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่งดงาม เป็นลักษณะศิลปะแบบอินเดียใต้ คือสถาปัตยกรรมดราวิเดียน และผสมผสานกันระหว่างสมัยโจละและปาละในอินเดียค่ะ แต่เดิมวัดแขกเป็นสถานที่เฉพาะผู้นับถือศาสนาพราหมณ์อินดูเท่านั้น แต่ทุกวันนี้เปิดให้ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปสักการะเทพเจ้าและเทวีต่างๆ ได้ค่ะ จากที่ได้สอบถามผู้ดูแลศาสนสถานจึงได้ทราบว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาที่นี่มักขอพรต่างไปตามเทพเจ้าแต่ละองค์ โดยกล่าวแบบคร่าวๆได้ว่า พระแม่อุมาเทวีองค์ประธานของวัดแขก มักขอพรเรื่องงานให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พระพิฆเนศมักขอพรเรื่องการเรียนความสำเร็จ หากขอพรเรื่องงานจะเน้นไปที่การค้าขายหรือการทำยอดขายได้ และสร้างกำลังใจในการทำงาน พระพรหมมักขอพรเรื่องงานให้ประสบความสำเร็จ พระขันธกุมารขอเพื่อให้มีความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับปัญหาจากหน้าที่การงาน ปราศจากความกลัวและคุ้มครองจากภัยอันตรายค่ะ ด้านฝั่งตรงข้ามของวัดแขก ซอยสีลม 20 ตลาดวัดแขก ตลาดที่คึกคักไปด้วยผู้คนครึกครื้นไปด้วยเสียงของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่สองข้างทาง นอกจากร้านค้ามากมายแล้วยังเป็นที่ตั้งของศาสนสถานของชาวอิสลาม ยอดโดมสีทองสะท้อนแสงแดดยามสาย รั้วของมัสยิดตกแต่งด้วยลวดลายเครือเถา และที่หน้าต่างบานใหญ่ประดับด้วยตัวอักษรยาวีสีทอง มัสยิดมีราซุดดีน เป็นมัสยิดเก่าแก่ประจำชุมชนของแขกยะวา ที่อพยพมาจากเกาะชวาของอินโดนีเซีย เคยอยู่ในซอยต่วนโสหรือซอยประดิษฐ์ แต่เดิมเป็นเรือนไม้มาตั้งแต่พ.ศ. 2455 ก่อนที่นายมานิตฮัตนีมูฮัมหมัดไมตินจะซื้อบ้านพร้อมที่ดินที่เป็นมัสยิดเดิมในปี พ.ศ. 2526 และสร้างเป็นมัสยิดขึ้นใหม่และตกแต่งอย่างสวยงาม
ปกติแล้วที่นี่คือเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างเหรอคะ
ละหมาด คือมันเป็น หน้าที่ของมุสลิมศาสนาอิสลาม คือไว้ทำพิธีละหมาดกัน
ค่ะ
ละหมาดทั้งหมดมี5 เวลา
กฎแถวนี้ปกติแล้วมีคนเข้ามาละหมาดแบบ
ใช่เยอะแต่ว่าคือที่มาละหมาดเนี่ยมีแต่คนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาทำธุรกิจ
ทุกวัน อ๋อ
คือเยอะมากคือโดยมากจะเป็นต่างชาติหมด คนไทยมีมาทำงาน คือแล้วก็ได้เวลาก็คือแวะมาละหมาดคือช่วงมาทำงานแถวนี้นะ
ที่นี่สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วเหรอคะอ๋อ
คือเขาตั้งมาหลายรุ่นแล้วนี่เป็นรุ่นหลานเขาแล้วคือดูแล สมัยรุ่นปู่เขาแล้วก็มารุ่นลูกเขาแล้วนี่รุ่นหลานเขาแล้ว
อ๋อ
คือหลาย3 รุ่นแล้วถ้าพูดถึงในรุ่นสุดท้ายเดี๋ยวได้เวลาเที่ยงเนี่ย เที่ยง2 นาทีก็จะมีการละหมาดกันละ
อ๋อ
คือ5 เวลา
อ๋อห้าเวลาคือ
คือนั่นน่ะ ตอนเช้าๆก็คือ
หันกล้อง
4:56 ตอนบ่ายๆก็คือตอนเที่ยงก็
ไม่เข้าไปใกล้ได้
12:02 น.แล้วก็มา 15:21 น.
อ่า
แล้วมี 17:48
48
แล้วก็มี
อ่า
9:01 น.
หนึ่งสองสาม และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่วัดเซนต์หลุยส์สาทรนะคะ ระยะทางจากตรงนี้ไปประมาณ 850 เมตร ไม่ไกลสามารถเดินได้เลยค่ะ ไม่ไกลสามารถเดินได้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 
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดคาทอลิกใจกลางกรุงเทพ นั่นก็คือวัดเซนต์หลุยส์หรือโบสถ์เซนต์หลุยส์นั่นเองค่ะ โบสถ์เซนต์หลุยส์เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์และโรงเรียนเซนต์หลุยส์ศึกษา บนถนนสาทรใต้ แขวงยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร โบสถ์เซนต์หลุยส์ตั้งชื่อเพื่อถวายเกียรติแด่นักบุญหลุยส์กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ซึ่งเป็นศาสนนามของพระคุณเจ้าหลุยส์โชแลง ผู้สร้างโบสถ์เซนต์หลุยส์ในปีคริสตศักราช 1958 และเป็นประมุขมิสซังกรุงเทพในขณะนั้น ด้านในของโบสถ์บริเวณโถงกลางเป็น point arch อันเป็นลักษณะสำคัญหนึ่งของสถาปัตยกรรมยุคโกธิก วัสดุหลักเป็นการก่ออิฐส้ม เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานงานออกแบบสมัยใหม่ได้อย่างสวยงามค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดเซนหลุยนะคะ เราจะมาถามคนด้านในกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ นายคุณเทียนสุขานคร
หนูอยากจะสอบถามว่าที่นี่อะค่ะ คนส่วนมากเขามาทำอะไรกันบ้าง
มาเข้าวัดทำบุญกันมาทำบุญไหว้พระ
แล้วส่วนมากที่นี่คนเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยครับวันอาทิตย์เยอะวันอาทิตย์เยอะตั้งห้ารอบหกรอบ
แล้วด้านในนี่มีอะไรบ้างคะ
นั่นโรงเรียนเซนหลุยออกไปในไกลวัดไหว้ศาลาสวดศพ
ค่ะ
นั่นบ้านพักประสงค์ต่อไปนั่นน่ะข้างในน่ะ
แล้วก็มีโรงพยาบาลอยู่ด้านในด้วยใช่ไหม
โรงพยาบาลอยู่ฝั่งนู้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกคนเข้ากล้องมา เอ
และนี่คือสถานที่สุดท้ายของทริปนี้นะคะ ก็คือวัดปทุมวนารามนั่นเองค่ะ ในส่วนของประวัติความเป็นมานะคะ ที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างด้านฝั่งตะวันตกของสวนสัตว์ปทุม เพื่อพระราชทานแก่สมเด็จพระเทพศิรินธาราบรมราชินีค่ะ แล้วก็พระราชทานชื่อว่าวัดปทุมวนาราม ทรงนิมนต์พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกายนะคะ จากวัดบวรนิเวศวิหารมาครองวัด และได้อัญเชิญพระเสริม พระแสนและพระสายจากเมืองเวียงจันทน์มาประดิษฐานไว้ณพระอุโบสถและพระวิหารแห่งนี้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ที่วัดปทุมวนารามเนี้ยก็ยังมีสวนป่าพระราชศรัทธาค่ะอยู่ด้านหลังบริเวณวัด เป็นที่ที่สงบเหมาะแก่การนั่งทำสมาธิมากเลยค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรคะเป็น
ชื่อพิมเผาคุ้มแก้ว
ทำอะไรอยู่ที่วัดนี้
อ๋อ เป็นเจ้าหน้าที่ที่วัดปทุมอยู่ตรงลานธรรม
ปกติคนส่วนใหญ่เขานิยมมาสักการะพระองค์ไหนคะที่นี่
หลวงพ่อเสริมพระที่ ที่โบสถ์กับที่วิหารที่โบสถ์นั่นหลวงพ่อสาย ที่วิหารหลวงพ่อเสริมพระประจำวัด ถ้ามาวัดนี้แล้วต้องเข้ามาไหว้ถึงจะถึงวัดปทุมวนาราม แล้วก็เข้าไปในสวนป่า ถ้ามาแล้วไม่เข้าไปสักการะบูชาหลวงพ่อเสริมมาไม่ถึงวัดนี้ ข้างนั้นก็เซ็นทรัลเวิลด์ข้างนี้ก็พารากอน เป็นวัดหลวงใจกลางเมือง คนต้องมาสักการะ
น้องอยากให้ Love Potion ออกอะไรใหม่ พัดลมไหมน่าสนใจ
ก็ดี อันนี้ไปทำอะไรมาคะผม เราไปสอยดาวมาทุกคนแต่สิ่งที่เราได้ คือได้พัดลมกลับมา แล้วเราขึ้น BTS กลับบ้าน